ສະບາຍດີ ແລ້ວກະສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນເດີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວຊະດອກ ແມ່ນ້ອງກິບກະທັກທາຍສະบายดี มื้อนี้กะมานาพี่น้องเอ้ยเนาะ มานาห้วยกะปู มาเอามะขาม มากับน้องกิ๊บ พุ่นน้องกิ๊บกะย่างก่อนนะ มาเอามะขามไปต้มຊົ້ວນ້ອງງົວພີ່น้องเอ้ย ได้อันน้องงัว แต่ว่าเป็นหยัง เอ้า น้องสิว่า เอาแม่น้องกิ๊บได้น้องงัวมาแต่ไส น้องงัว <laughs> อันแม่ซีวิไลเอาไปเลี้ยง แต่ว่าเป็นงัวแม่น้องกิ๊บตัวหนึ่งนะ ลาวเอาไปเลี้ยงแหละ มันได้ลูกแล้ว แต่ว่าเอื้อยแม่น้องกิ๊บลาวบ่กิน ลุงก็บ่กิน ลาวเลยเอามาให้ข่อย มาต้มแล้วก็แบ่งไปให้หลานกินนำ โอเค ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางคนก็สิบ่เคยเห็นได้น้องงัวเป็นแนวใดเนาะ บางคนก็บ่กิน แต่ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตเนาะ ขอโทษขออภัยนำสำหรับผู้ที่ว่าบ่เคยกินนะก็บ่มักกินเนาะ ก็ไปเอามะขามอยู่ข้างเถียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป แต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจสะดอกพี่น้องเนาะ กับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องกิ๊บแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่สะดอก ไปพี่น้องไป อันนี้ โอ้โห นบมือถ่าแหละ สำบายดีเด้อลูก
สบายดี
สำบายดีป้าลุงบ่ลูก
สบายดีป้าลุง
อีหล่าคิดฮอดป้าลุงบ่
คิดฮอด
คิดฮอดป้าลุง FC เนาะ เอาขอบคุณป้าลุงติลูก
ขอบคุณป้าลุงปีใหม่
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ
ที่กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้แม่น้องกิ๊บเด้อ
ว่าเพิ่มให้น้องกิ๊บเด้อ
อีหล่าสิพาป้าลุงไปเอาหยัง
เอาหมากสีดา
เอาหมากสีดา เอาหมากสีดา เอาหยังอีกลูก เอาหยังไปใส่ต้มน้องงัวน่ะลูก เอาหยัง มะขามลูก
มะขาม
เอามะขาม เอาหมากสีดาเนาะ ไป ไป ไปชวนป้าลุงเนี่ย ไปเด้อ
ไปเลย
ป้าลุงเอ้ย
โอ้ย
มาเก็บมะขามนำน้องกิ๊บเด้อ
มาเก็บมะขามนำหมู่น้องกิ๊บเด้อ
ไป ไป
ไป ไป
ไป ไปพี่น้องไป อยากไปแฮงนะ นี่ ตอนนี้ก็มาฮอดกกมะขามแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ กกมะขามอยู่พู้น โอ้ ลุงแม่น้องกิ๊บก็เอางัวออกไง อีหล่าก็ได้กระทง อีหล่าจะไปเอาหยังนะ เย้ย ไป เดี๋ยวไปปิดเอามะขามซะก่อน โยโย่ ค่อยย่างได้เปื้อนบ่เด้า ไปย่างย่าง เอาเด้ สีดาชู เอามะขามไปต้มน้องงัวก่อน เร็วๆ ยาว เอ้า ใส่ท้องงั้น เอาคอรอแค่นี้แหละเอา
กระแล
คอรอแค่นี้
ก็แล้วก็แล้ว น้ำมันคือตาหู
แม่ลงมาเลยให้ได้หน่อยนะลูก เอาพี่เอา โอ้ยกะตีมันออกจากก้อนแม่ปากกระทุงนั่นน่ะ เอา เอาใส่เบิดนั่นเดียว ใส่เบิดนี่ก็ได้นี่
เอานี่
เยี่ยม นี่ หน่วยต่ำๆก็มีพี่น้องออกมาลูกออกมาน้ำฝนที่ถือออกมานอกพี่
ไป
นี่เด้นี่หน่วยนี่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  เอา เอา เอาไว้ไว้
จะหมดนี่
เดี๋ยวไว้ทางก็ใส่ เยี่ยมเอา มะขามส้มเป็นมะขามบาน
เป็นมะขามผสมเป็นมะขามบาน
มะขามปีนี้บ่ลกปานใดพี่น้องเอ้ย
ก็
ฝนก็บ่ได้ฮะ
แม่ก็ยื้อกระเทิง
ยื้อกระเทิงมาลูก
ยื้อกระ
ซื้อกระเทิงก็เอา อะ
นี่ จะหมดหมดนี่
พอแล้วบ่นั่นลูก พอแล้วบ่
พ่อ
พอแล้ว ของกิ๊บบ่พอละลายแล้วเพิ่นว่า ยังไม่เอาอีกจักสองหน่วย
เก็บสองหน่วยว่ะ
สองสามหน่วยเติมกันอย่าพา นี่
นี่
ไปเอาหยังต่อบัดนี้
เอาไม่ซา
ฮะ
เอาสีดา
มักสีดา จะน้ำฝนปะเอามักสีดาบัดนี้
ไป
นี่มะขามก็เอาพ่อเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบละเดี๋ยวไปเอามักสีดาก่อน เอามักสีดาอยู่เข้มห้องนี่นะ ไปลูก ไปเดี๋ยวเอามักสีดาก่อน <laughs> ว่าสิไปหากินนะมื้อเช้านี้อันเอื้อยแม่น้องกิ๊บ โทรมาว่าอันเอาน้องงัวมาส่ง ก็ได้ว่าเออบ่ได้ไป มาเอามะขาม มาลูก เอามะขามแล้วเราก็สิเอามักสีดาบัดนี้โอ้ตะเวนก็ขึ้นนะ มักสีดาก่อนป้ามักสีดาสุกหลายดีนะ ฮอดก็มักสีดาแล้ว ปิดเองพุ่นเลยเอา นี่ เอาใส่ลูกหาเอาแต่มันสุกเด้อ มันดิบบ่เอา
ดิบ
พี่น้อยสุก เยี่ยม เอาแต่หน่วยสุกๆหน่วยมันดิบเฮากับป้าไว้ให้มันสุก
นี่เปิดมา แม่
เด้อ
มาว่าเลยดีนะ
หน่วยดิบบ่เอาลูกเอาไว้ให้มันสุก เอาแต่หน่วยหืมนี่ก็เอา เอาดู เต็มถุงเลยดิ
เพื่อนลูกเอ้ย
เอาเอิ้นปลาลูกให้จะได้อีกลูก เก็บมักชิดาบ่ โอ้พี่หน่อยนี่ นี่ดิ มากัดกัดกัดกินให้ปลาลุงมาก่อนดูกัดดูหวานบ่ แซ่บบ่ลูก
เราเพิ่มเนาะ
เป็น ฮะเอาเปลือกมันออกก่อนบ่เอาเบิ่งดู
เรา
อ๋อเอาเหลาเปลือกมันออกน้องกิ๊บอ่ะ เหลาเปลือกมันออก พอได้มั้งลูกกัดได้แล้ว มีแขวอยู่บ่นะ มีแขวกัดอยู่บ่ยิงแขวดู เอากัดกัดกัดกิน ปะโอเคบัดนี้ เมื่อ มะขามก็เอาพอเลย ปะพี่น้องเอ้ยเมื่อเห็ดกินพี่ออกทางนี้ลูกออกทางนี้ ออกทางมันเป็นแปลนผมมาทงนะแม่ถือมันหนัก มันหนักแม่ถือเด้อนี่ ปะเมื่อบัดนี้ โอเคบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเมื่อพ่อกัดอยู่เพื่อนพอแหละเนาะเมื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซะก่อนมะขามก็ได้เลยอันนี้ก็มักซีดาน้องกิ๊บน้ำ กัดอยู่หั่นกะ ปะมาพ่อกันอยู่เพื่อนอีกร้อย ย่างเองนะพี่น้องเอ้ย ย่างเมื่อย่างมา เก่งปะ พี่ทางนี้ลูกทางนี้ทางบนมันเป็นแปลนไปทางน้ำมีหมักหยาเด้ ปะเมื่อบัดนี้ ย่างย่างบ่ชนบ่ชน บ่ย่างย่าง เฮ้ยครับ คือมอนจะกินเด้
ไปกินของกูบ่
นี่ตอนนี้ก็มาหอดเรือนนะพี่น้องอ้า อยากกินนมแล้วบ่นี่ ฮะอยากกินนมแล้วบ่นี่บ่ อยากกินนมบ่แล้วนี่ ฮะยำข้าวเกลือได้ได น่ะนี่ มาหน่อยน้องกิ๊บ จ้ะเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บหาเฮ็ดกินก่อนมาดิ น่ะนี่ เข้ามากะ ปลาโต๊ะหัวหน้าปิ้งปลาขี้แดบถาพี่น้องเอ้ย
ไม่บ่
หอมหอมหอมแต่ว่าปลาปิ้งปลานี่สุกแม่น้องกิ๊บกะ สิต้มน้องว่าอ้าวมาหน่อย ออกนอกพี่ ก้อยมันอยากกว่าจักนี่ คือเกลือไปบางหันหนึง ฮะฮะ ฮะ นี่น้องว่ากับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันได้ล้างได้ เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บจะเอาไปล้างแต่ว่าก่อนเอาไปล้างกะ เอาต้มน้ำไปก่อนให้หม้อฟดแล้วเขาจะเอาลงเดี๋ยวเอาข่ามาซอยก่อนบัดนี้ ไป ข่ากับพูดเป็นแต่สุกหอมอันนี้เนาะ ใช้ได้หลาย จักสิแดนไปใส่เนาะบ่มีผาก็ได้ นี่โอเคเดี๋ยวเอาไปใส่ก่อน น้ำข้างๆนี่พี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้า เดี๋ยวหมอฟุดจังเอามาใส่แต่ว่าไปล้างน้องว่าไปสักก่อน ล้างก่อน สงสัยแม่สิวิไลล้างให้แต่บ่นี่คือสะอาดเลยจ้ะ ตัวสะอาดเดี๋ยวตัวนี่ แต่ว่ากระด้างเอาอีกจักหน่อย
พี่ อยู่เนอะพี่ นะหานังน้ำมอนี่พี่ โอ้ยเนี่ย
ไปก็เอา เฮ้ยเอาลงบนนี้ได้เลยเนาะ สะอาดแล้วสงสัยไม่ชีวิตได้ล้างให้ มากะซามากะซามากะซา นี่ ล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ติ่มเกือบติ่มกระซ้ำหมดเลย นี่ เดี๋ยวเอาเข้าไปในก่อนไปเบิ่งหม้อก่อนคันมันฟดแล้วก็สิได้เอาต้มนะ ว้าวฟดเลยพี่น้องเอ้ยหอมหัวสิงไข่หอมข่าล่ะ เดี๋ยว เอาใส่ก่อน ถ้ามันฟดอีกให้มันสุกๆซะก่อนแม่น้องกิ๊บจังสิมาซอยแต่ว่าไปหาเก็บเอาผักหอมก่อน ลืมใส่มะขามพี่น้องเอ้ยใส่มะขามก่อนใส่ได้หน่อยเติบได้ หม้อจุดฟดดัง เดี๋ยวไปหาเก็บผักซะก่อน ผักที่สิใส่กะ ผักแพรวพี่น้องเอ้ย หอมในผักอันนี้เลย เหมาะสำหรับซั่วนั่นซั่วนี่ ซั่วกบซั่วเขียด เบียร์มักพริก แห้งเด็ดแห้งแตกแล้วนี่ มันตกลงหลุมไปเลย ใส่ผักแพรวแล้วก็ผักหอมเปรย์
นั่น
นี่ถือผักพริก นี่ ผักบัวก็ใส่ได้เนาะไม่ต้องหักมันบ่มีเดี๋ยวก็ย่า
เอ็ดอันชนพักมาผู้ไม่คิดมันนะ
นี่พอแล้วเดี๋ยวไปเก็บเอาผักหอมจีนก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักหอมจีน หรือว่าจะนึ่งกับผักหอมปีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่พี่เขาจะเอิ้นผักหอมห่อ เอาไปซอยใส่ สวยเลยยังไม่ทันกินข้าวเช้าอยู่ โอเคพอแล้ว ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปซอยซะก่อน โอ้ยจะเฮ็ดอัน เบิ่งเบิ่ง มาหน่อยเด้อสุเขามาเด้อ เฮ้ยมาก็ได้เนาะ หน่อยหน่อย อย่าเข้าเพื่อน เอาไปในลูก เอาไปเด้
ด้วย
โอเค เดี๋ยวอันไปเบิ่งหมอซะก่อนสุกแล้วไป คือสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว มันแตกแล้วอันนี้ไหน เดี๋ยว แม่น้องกิ๊บคนมึงก่อน เป็นได้ไร หอมอ่ะหอมมะขาม หอมมะขามแล้วก็หอมหัวจิงไข่ แม่นมะกะสามันแตกเบิดแต่พอนี่ นะอันบัดมันหดเดี๋ยวน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บปรุงออกมาอันนั้นก่อน ช่อยก่อน มันแตกบ่เฮ้ยมะกะสามันแตกเบิดบ่นี่
งั้นเจ้าโคลนมันรู้
บ่ได้กระโดดหยังได้ หมดไป หมดแล้ว เดี๋ยวซอยก่อน เอาเกือบเต็มกระซ้ามันยุบแล้วได้ซ้ำนี่บ่ฮะ มันแตกเบิดแล้วนี่เนี่ย
เออ
มันเย็นๆก่อนไหมซะ
มาเด้ฉันมองอยู่ เออก็บ่มาติไว้ผู้เดียวมันว่าบ่แม่นเรื่องทัน
ลงมาพริกอีกก้อน
หมุนเลย พูดดิกะจะลุยจะลุยเยอะสิ
ใส่ดำมากินข้าวน้ำ
เอ อกินน้ำนิ้วแล้ว ห้องน้ำมักจับน่ะ เต็งว่าวค่ะแม่นมันดองเขาหายุง
ขัวมาพริกต่อพี่น้องเอ้ย
ยุงมัดเข่ากัน ของปอยละเนาะ
ตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเบื่อแล้วเบ้าไประบาดนี่ ตำข้าวคั่ว แล้วจังตำมะพริกพอดีอัน น้องง้อเย็น ใส่ดำขูดมะฮุงสิพากันตำมะฮุงแล้วมันนี่ ตำมะฮุงชุ่ม
เห็นว่ามันคือเห็นบ่ ไปใต้เรือบัดนี้เด้อ ใต้เรือ
ยังไม่ได้มือฝนตก
เจอข้างนี้
น้อยตกยากยาก
มักพริกกะตำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วตำใหม่ๆสดๆอันไหนก็ได้ผู้ใส่ดำกะ
สลามเอาสองหน่วยเด้อมาเด้อ
มะฮุงกะหน่วยที่สองนะ คนหลายเด้ เดี๋ยวซอยน้องว่านี่ซะก่อนคือสิเย็นแล้วล่ะเพราะว่าหึงเติบแล้วนะ
กินต่ำต่ำนะ คูดคือคูดเลย
ยังอยู่บนสนามเนี่ย
คิดแท้แต่ผู้ที่เหตุ
หักกล้วยมันบ่นี่หักกล้วยอันนี้ นะอีดาเคยเห็นบ่นี่นะมากะสาตุงตุยมันบ่นี่
กินบ่หมดเลยเก่งพอครับ ลูกอีนางเฮ็ดอีละ
คิดมันล่ะ
อือ เพราะไอแนวห้องแน่ โอ้หมาน้อยกิบบ่นี่ ค่ะ เจ็ด เจ็ด
ตำบักหุ่งเด้อ
กินแล้วล่ะนะ อย่ามัน มันดี แคทถ้าบ่าว่าผูกเก่ามันแช่บว่าผูกเก่า มานะแม่ เจ้าเก้าห้า แซ่บผัดมาคิดเอาก่อนใส่ที่เลิกมาคิดเลย
คนฟัดจะถ้วยก็ได้ ซอยเรียบร้อย
เด้ได้เลยเด้
ปรุงซะก่อน
ว่ามื้อนี้หลัง
ยังเฮ็ดไปอาบน้ำมันอยากนอนแล้วนะ
สุเฮ็ดเผ็ดได้เด้อตำบักหุ่งน่ะเด้อ นะ
มันอยากนอนแล้วนะ
ใส่ข้าวคั่ว
ห้ามเพชรหลายเด้อเพิ่นว่ามันนี่
มาดู
ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้
นอนโต้งเลยนะ ใส่หลายบ่นี่ เสียบก้นได้ ใส่ให้แน่นะ
เงาหมอหรือบ่
เจ้า
เอามาเดี๋ยวพอดีอยู่นี่
ก็ล้นแน่อาบวงค่ะ
เดี๋ยวพอดีโอ้ย
เออ อืม
ถอกลง
โอ้ยใส่มันลวกผักอันนี้มันหยุบหมดแล้ว
บอยมันเย็นพอแห้ง
อือหือ อือหื
อีก อีกอีกอีก
อ อือหื
เจ้า
อ
ดีมาแล้วบัดนี้
พอยัง มา
มาแล้วล่ะบ่
ผักก็กินเป็นใบ
ตามได้ตามได้มวย เป่าตักออกมาเป็นตรงนี้ ยังน้อยทำนั้น
กระปุกมา
โอเคแล้ววันนี้เอ้า
โอ้ยแซ่บดิ
ซีม ใช้น้ำซีมก่อน เป็นอะไร โอเคบ่
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บยังจางนี่
จาง จางน้อยนึงบ่เกลือมาใส่
อืม
ข่อยว่าพอดีแล้วข่อยได้ เบิ่งข่อยซีมก่อนจ้ะ
เอาสิไหมไปว่าจาง
จะว่าจาง
พอธรรมดาเลยนะ
ใส่น้อยนึง เดี๋ยวแบ่งให้แม่ชีวิได้ก่อน ขออีกถ้วยนึงนะ แบ่งให้แม่ชีวิได้แต่ว่าเราไม่ได้กินดอกตักให้เล็กน้อย ตูดมาใกล้ๆ พูดน้อยสองน้อย อันนี้ลุงอันนี้
ลุงกับยา
ลุงพันยาไม่ได้กิน
เออ
ยาครัม ปองก็ไปให้
พอแล้ว
นี่โอเค ตาตำมะฮุ่งบัดนี้ ปอดมะฮุ่งก็ได้ เต็มกระชามจะคนนับเบิ่งดู2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8คนนี่แหละกินเครื่องอยู่
พอแล้วพอแล้วตัก
เอามันแซ่บๆเด้อกินเบิดนี่กะเนาะเตรียมตัว
เตรียมตัวไปใส่
เตรียมตัวแลน
เล่นมาเช
แลนเข้าป้าตัวเนาะ ถ้าตำมะฮุ่งก่อน
ชิวไปเด็ดพักได้เฮ้ย
ไปนำทาง
ปลามะคะ ข้างในล่ะกะถ้ากินตำมะฮุ่ง อย่าเจ้าเขาก็จอโทรทัศน์ข่อยเด้ ท่านี้ก็สร้างก็สองสร้างผู้ใด โย
มันมีมันเล่นนี่ใช่เนาะ เจอมันเล่น
จับให้
ว่ากินเม็ดกินเม็ด
เบิด แน่นอน
ถ้ามันอีเพชรเท่านั้นแหละมัน
ต่ำใส่กระซ้ำนะ ปกมันหน่อยโพด
มันมีหอดชื่อทับนี้เลย
โยมันบ่ทันไปฮอด มื้ออื่นก็ชวนทีมงานไปจกกระปูไปบ่ตัวไปใช้มื้ออื่น
เต็งกับจวกเลย
จกให้เฮาพุ่นล่ะ
เต็งมีพวกลูกเต็ง
นั่น
โอ้มันอยู่เขา
อยู่น้ำเขาก็ได้
เขาอยู่นะ
ย่างไปแต่เช้ามื้ออื่น แม่เบน
บอกเขาเชื่อดี
แม่เบนแม่ปืด
ให้กันหรอ โดนพาซื้อก่อน โดนที่เตะอีกเลย มีแซ่บเลยแบบนี้ได้
บ่หอมได้เส
หอมหอมเป็นแต่แซ่บมีมันทำมันเพชรเท่านั้นแหละ
พอดีกิน
นี่แซ่บน้ำลายละ
โดยมาเขา
เอาไปเอาไปเดี๋ยวที่เลย
ซิมบ่
เลยเด้
โอ้ผู้ต่ำกับน้ำลายเฮยล่ะชิมลงชิมลง ชิมลง ได้ จางเค็ม
จางน้อยนึง
จางน้อยนึง เบิ่งเฮา
มันมีส้มอ่ะ
มักนาวหน่วยเดียวบ่
ก็เป็นว่า
ไม่เหอะเอามาจะว่ามันพอ
แซ่บแล้วกะ แซ่บแล้ว
ไม่อยากว่ะ
แซ่บ
กินเลยป่ะ
โอ๊ย
ลงมาที่มีมันขนาดนั้น
ว้าว
แม่ จีเลขเม็ดโห
ปาดโถ
โอ้
มามาพี่น้องมาข้าวเช้าพากันกินอันตำบักหุ่งแต่เช้าดีมานี่ส่วนน้องงัว ตำบักหุ่ง
แต่งหน้าทาตาให้มันก่อน
แต่งหน้าทาตาด้วย เฮ้ย
แต่งหน้าทาตาให้ตำบักหุ่งก่อน
ผักคะผักบักยม
ให้มันงาม
ใบบักยมผักบัวละพา หมากมะละ หมากมะละ โหงามแล้วงามแล้วบัดนี้
งามบ่
เจ้า นี่
ขี้เหงื่อมันอันนี้
ขี้เหงื่อมันไป กินหิบกินมามา ลองเบิ่ง เด็ดบ่
เอ็ดตัวกระลำ
มาเลยลำจะมีกินลองเบิ่งวันนี้ล่ะ
แซ่บมาก
ถ้าบอกไม่เป็น แซ่บ
ตัวจะตำเพชรละนี่มัน
มื้ออื่นพากันไปหมูป่า
มันมีเพชรมันนี่น่ะ
ไปเหงื่อนี่ข้าว
บ่เผ็ดบ่เฮ้ยนี่ แซ่บบ่ดีนะ
มันก็ไม่แซ่บนะ
ได้แต่ว่ายาตาย
เป็นยาตายนี่มันสไลด์
มันโจะเลย
แซ่บบ่ดีนะ
ดีอ่ะเด้ตัวกะ
ดีละเอียด
เปียไปใช้บ่มา
ที่มันก็รสชาตินะ เบลอ
ชุกละ
หมอนี่ตำแซ่บยันเองได้ชวนมาตำคู่มืออยู่
นี่พอกี่โมง
คิดว่าติดใจชีมือเก่าล่ะ
มันเป็นเพชรมันเลยจัง
ว่าพอดีเปิ้นหาขายไปเลย
หืม
เปิ้นหาขายส้มตำ
มันช่วงเฮือนเนี่ยขายด้วยติดที่ให้ดอกมะฮุงอ่ะเฮ้ย
มาแต่ก็มี
ไผก็บ่สนใจว่ามันอยู่ทางลุ่มนะ
แม่เอา ซื้อถ้วยตั้งหากบ่
ใช่ไหม ครับ
กินบ่นี่ เอาพักไปเลยพักนี้บ่
มันอยู่ไหน
เอาอันนี้เนาะ
หน่วยละคำ
แต่ละ
กินไม่เปล่า ไปเดี๋ยวก็กินนะ บัดเอาเร็วก็อ้างละ
อืม
แต่เก่าบัดนี้เร็วไป
อ่านประเทศเนี่ยเพื่อเต็งเต็งอ่านถึงเรื่องประเทศ
แม่ ป้าเจ้าคือตอนใหญ่ใช่ป่ะ
ตอนนี้แม่น้องกิ๊บกะกินข้าวเรียบร้อยพี่น้อง คลิปนี้เอาสำนีก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อแม่น้องกิ๊บใหม่เด้อแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะคลิปหน้ากันหน้าพ้อแม่น้องกิ๊บใหม่ผู้ใดที่บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแม่น้องกิ๊บก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องกิ๊บนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่สนอกพี่น้อง